สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆ ท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ บักถั่วข่อยกำลังเป็นหน่วยกระดอกระแดค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ เป็นเพลี้ยกะหลาย เป็นหน่วยกะหลาย มะละกอ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด่นล่างเท่านั้นนะคะพี่น้องค่ะ นี่งวดที่ผ่านมาเข้า 63 ตรงๆ งวดนี้ได้ 46 49 66 แล้วก็ 69 เด้อค่ะพี่น้องค่ะ งวดประจำวันที่ 1 เดือน 9 ปี 68 เดือนกันยายนที่สิถึงนี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ให้เบิ่งชัดๆ ข่อยอยู่แดด ข่อยอยู่ฮ่มอยู่แดด กล้องก็บ่ค่อยดี โทรศัพท์ก็ห่างๆ เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ต้องขอโทษขออภัย ยังซ่อมโทรศัพท์บ่ทันได้แล้ว ใช้ของเก่าของฮ้างอยู่ซื่ออยู่ แล้วก็มันยังตัดคลิปตัดหยังบ่ได้ค่ะพี่น้องค่ะ คือถ่ายแล้วก็ลงเลย ถ่ายแล้วก็ลงเลย เพื่ออยากให้เพื่อนๆ ให้ FC ได้เห็นตัวเลข ได้ชมตัวเลขเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ให้ย้อนหลังให้เบิ่งงวดหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ที่จริงย้อนหลังนะมาเข้ามา 3-4 งวดแล้ว เพื่อนๆ ก็แคป แล้วก็เอาไปทำตามได้เลยค่ะพี่น้องค่ะ สูตรนี้ล่างอย่างเดียวเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เลขสี่หางสี่โต งวดที่แล้วเข้าไปที่ 63 ตรงๆ งวดนี้ได้ 46 49 66 แล้วก็ 69 เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ผู้ใดบ่มักบ่ชอบเลื่อนผ่านคือเก่าเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดมักผู้ใดชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ด้วยนะคะ งวดประจำวันที่ 1 เดือน 9 ปี 68 เด้อค่ะพี่น้องเด้อ พามาชมดอกบักถั่ว เป็นหน่วยแล้วก็มีเด้อค่ะพี่น้องค่ะ กำลังเป็นหน่วยประจอบประแจะ อีกจัก 4-5 มื้อก็คงสิได้ตำอยู่ดอกค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นบักถั่วลายเสือเด้อค่ะ บักนาวต้นนี้ก็มีอยู่พวงหนึ่ง หน่วยน้อยๆ เนี่ยก็เกิดขึ้นหลาย เพราะว่าบักถั่วข้างนี้มันไปโผะ <laughs> โผะต้นบักนาวค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งบักฮุ่งต้นนั้นก็คือเขี่ยบักถั่วท่วมมันแล้วค่ะพี่น้องค่ะ กินตำบักหุ่งบ่ค่ะมื้อนี้ค่ะ หรือเราสิกินส้มตำกันดีค่ะมื้อนี้ มะเขือเทศก็เป็นเพลี้ย ใบเหลืองเบิดแล้วค่ะพี่น้อง เป็นหน่วยอยู่ปะ ห้าหกหน่วย หน้านี้คือปลูกบักเขือเทศยากค่ะพี่น้องค่ะ บ่คือหน้าหนาว ต้นหอมเรา ต้นหอมเราก็สวยมาก ต้นหอมนี่มีอยู่สามกล่องค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นกะละมังฮ้าง มาเบิ่งตัวเลขหาต่อค่ะพี่น้องค่ะ ก่อนสิจบคลิป ก่อนสิเซาคลิปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยนะคะ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 จ้า